ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านแล้วก็กำลังอยู่กับบ้ามีที่ชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพูดนะพี่น้อง หลังจากที่บ้ามีได้ถ่ายทอดสดไป เบื้องปลายกกกุงพี่น้องผม ปลายกกกุงสูงคักบ่ มันต้องมีคนมือบอนเนาะครับเนาะมา เฮ้อ น้องท่องคำว่าได้ได้รับความเสียหายจากป้ายางเบิดเลยแม่นบ่ครับ
เบิดแล้วเก้าไร่
เก้าไร่ เก้าไร่เบิดเลยว่าซั่นพี่น้องยางบ่ทันได้กรีดแต่เสียดายคักบ่ นี่ล่ะเหลือแต่รอยเท่าท่านกับควันไฟเนาะพี่น้องเนาะ เหลือแต่รอยเท่าท่านกับควันไฟ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ นี่แหละครับเหตุมันเกิดที่บ้าวมีได้ถ่ายสอดสดอ่าออกไปเมื่อคืนนี้ คือว่ามันต้องมีผู้จูด แล้วมันไม่ผู้ใดเป็นบ้ามาจูดให้แบบนี้หรอกพี่น้องกันคนมีสติอยู่ มันต้องเป็นคนสติบ่ดีครับมีความมั่นใจในเจ้าของจุดเกินไปเนาะพี่น้องเนาะที่กล้าเฮ็ดแนวนี้ กับบ้าวมีเลยชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พามาเบิ่งไฟใหม่หลังจากที่ เฮาได้พากันมาดับแล้วพี่น้องก็ยังเหลือร่องรอยให้เบิ่งอยู่ดีต้นยางต้นนี้นี่ คือสิ ยังอยู่ดอกพี่น้องผมทางยังแต่ว่ามันก็เอ็นนะเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้นยาง เป็นวิบากกรรมคักอีหลีเด้พี่น้อง อืม ไปบ้ามีผ้ายางเข้าไปทางในจังหน่อย ร่องรอยซากความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะอยู่ป่าอยู่ไห้ บ้ามีกับหูข้าวมือบ้านขายหมาล่าอยู่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะกำลังจมว่าคือเงียบแท้ว่าซั่น คือเงียบแท้บาดนี้ไฟไหม้ ไหม้เข้าไปเบิดให้จังซี่ล่ะพี่น้องผม มันตะเชียนตะเชียงแท้ดีอันนี้บาดนี้เฮาสิจับมือไผดมได้เรื่องของเรื่อง อ่าก็มีน้องน้องเพิ่นก็คิดก็สิบ่ได้มาดับก็ว่าคุณแม่มะลิทองจ้างคนมาจูดบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า มันเป็นแนวนั้นบาดผู้โตเฮียนเฮาครอบครัวเฮาก็บ่ฮู้เรื่องอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ มันสำคัญสำคัญจังว่าบ่ามีได้ด่าแต่คันคุณบ่ ถ้าคุณบ่มีความรับผิดชอบเพียงพอ ถ้าคุณบ่มีปัญญาน่ะนะ อย่าจูดอย่าใดพี่น้อง จูดไปกะ จูดไปก็ลำบากเจ้าของซื่อๆนี่บ่ทันดับก็มี แต่ว่าหมองอื่นดับแล้วต่อยปิดต่อมันก็ต้องดับเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันดับก็มี เบิ่งปลายใหม่ โอ้ยบ่าวมีวามจังไดบุอย่างนี้สิได้ขายถิ่มอยู่ดอกพี่น้องผมให้นี่ ย่านได้ขายถิ่มอยู่ดอก บ่าวมี ป่าผืนนี้เป็นหยังจังยังอยู่ดีติ บ่าวมีบอกตรงๆว่าป่าผืนนี้ ก็สิได้ยังอยู่นี่บ่พี่น้อง <coughs> นี่ นี่ป่าบ่าวมีนี่ ก็สิเป็นกงไม้ให้นกให้หนูปูปีก บ้างกระรอกกระแต เฮาได้ อยู่ได้อาศัย มันหกอยู่แบบนี้ก็ย้อนบ่าวมี ที่แรกคุณแม่มะลิทองว่า ใบก็มีแล้วเอาป่าออกซะเป็นหยังว่าซั่น บ่าวมีบอกว่า บ่ต้อง ให้มันเหลือป่าธรรมชาติอยู่จังหม่องแนวว่าซั่น เฮาบ่ได้ผลประโยชน์อีหยังก็สร้างจากมันบ่าวมีว่าจังซี่ เรื่องของเรื่อง บัดที่นี่มาเจอเหตุการณ์แนวนี้มันมีผู้ใด แล้วต้นเพื่องผู้ใดเขาสิยอมรับแม่นบ่พี่น้อง บ่าวมีว่าเขาบ่ยอมรับแน่นอน ผู้ใดกล้าจูดพันบ่กล้ารับ นักเลงบ่จริงตัวพี่น้อง เออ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 โอ้ นักเลงบ่จริงครับแนวนี้เจอ พูดบ่ทองคำ ทองคำ แม่นเบิดบ่หมู่นี่แม่นเบิดบ่ อืมโอ้ยไม่ไปฮอดพุ่นพี่น้อง พุ่นล่ามไปพุ่นเดี๋ยวบ่าวมีสิพายางพาสำรวจเนาะพี่น้องเนาะ ครับไม่ป้ายางเพิ่นไม่ใบยาง อืมโอ้ อืม บ่าวมีขอเบิ่งก่อน อันอันนี้เดียนบ่นี่ เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งบัดเที่ยวเขาพอต้นเพิ่ง นี่แหละครับพี่น้อง คันเกิดเหตุมาแต่ละเที่ยนี่จับมือไผผมก็บ่ได้ มันเป็นตาศูนย์ตัว สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เฮาบ่ฮู้เรา บ่ได้มั่นใจว่าไปเฮ็ดอิหยังขนาดนั้นอย่าไปเฮ็ดแท้ๆ โทรไปหาที่จันไปล่ะ
โตแล้วมันก็เป็นหยัง
ใส่ให้มันไผให้นั่นบ่
นั่นล่ะนั่นมันมาน้ำขว้าง
โอ
มันมาน้ำแดง
้
ป้าอย่าง
โอ้เดี๋ยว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 
มันน่าเอาผัวเราไม่ได้เกิด มันมีแต่หมากหาแล้วแล้วปวด
อันนั้นมันสำบ่นั่นอันขึ้นสร้างลางอยู่นั่นบ่แม่นแม่นบ่
มันไปแล้ว นั่นมันใหม่มาแต่พุ่นเขาไปเบิ่งเขาคิดว่าสิพุ่นค่ะ
อื ม
มันสิแหลมแหลมแหลมมาพุ่นแท้คิดว่า
ไส
พุ่นแล้วมันแดงแม่นบ่เพราะมันห้อยไฟแล้วนี่
โอ้
เขาว่างกับปัวยางไว้นี่กวางไว้นี่ใหม่ว่าต้น
อืม นี่ครับ ร่องรอยความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะร่องรอยความเสียหาย
ไปเก็บม้วนนั่นมามากวางไว้นี่
อืม
ตายอยู่แล้วต้นนี่
บ้า บ่ตาย
ตายใหม่คักปานนี้ บ่ตายก็อีกโดนน่ะจักสิมียางไหลบ่ไหลล่ะนี่
อืม เออ
พุ่นน่ะมันมาแต่พุ่นนี่
โอ้ยก็ไฟจั่งซี้แหละเนาะ มันจั่งแม่นเป็นตาเป็นต้นเพลิงได้
พุ่นน่ะ
มันก็พร้อมที่สิถอนอยู่แล้วแม่นบ่นี่
ยางมันไข่อยู่นี่
อืม แม่นห้อยจูดไม้เบิดบ่ทองคำนั่น
น่าสิแม่นเขาก็บ่ได้มาจักเที่ยคือกันเลย สิมาอยู่ตอน
เอาอันหมู่นี้กับอันหมู่นี้ก็ไหม้ไหม้บ่แม่นบ่ซั่นนี่
แม่น
โอ้
แต่ว่าว่าก็สิเมื่อวานนี่ล่ะนี่ บ่ไหนฝนตกมันตกเป็นอันนี้นี่มันใหม่ๆอยู่นี่
คือบ่พี่น้องว่า นี่ สุมลำมัน
งานคุ้มคอย คุ้มครองแท้ล่างง่าย
โอ้ยเบิดเมี่ยงมันทองคำ มีห้อยสุมอยู่บ่ต่อ
นี่เด้นี่ตรวจต่อแล้ว สิล่ามานี่ก็ว่า
ผู้ใดล่ะเจ้าของให้ซื้อเพิ่น ฮะ
เนี่ยต้นเพิ่น ว่าเลยก็ว่า สิล่ามันแดดแม่นว่าล่ะ
เออ
ล่าไปนี่
เพิ่นจูดกลางเว้นนี่นี่แม่นบ่
แม่นเสือก็แม่
เออเบิ่งจังซี่มันก็สมเหตุสมผลอยู่นี่คันมาจังซี่
เจ้าของบ่อยู่บ้านเจ้าของบ่ได้มาห้องกล้าบ่จัก
นี่พี่น้อง คือบ่พี่น้องซุ้มต่อ ซุ้มต่อไม้ สุมสิบ่ได้ว่าเบิ่งคือเอาบ่อยู่หยัง
บ่ได้มาเบิ่งซุมแล้วบ่มาเบิ่งคิดว่ามันสิบ่ลาม เฮ็ดจั่งใดแล้ว
ก็สิจั่งซี้ตั่วเอาทองคำจั่งสิแม่นเพราะว่ามีร่องรอยไหม้จั่งซี้คันแล้วคันแม่นหญ้าไหม้มานี่รอยเอาไม้กาดใส่ถูกต้องบ่แล้วก็คันแม่นคันแม่นไหม้หญ้ามาซื่อๆบ่ไหม้ต่อปานนี้เดะบ่ไหม้เดะมันสิเซาหญ้าบ่สามารถเป็นเชื้อให้ไหม้ต่อได้ขนาดนี้แม่นความอ้าย
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นล่ะว่าต้องถามเพิ่นซะก่อนล่ะบ่ได้ว่าปักปำเพิ่นล่ะเฮาก็
ฮ้วยบ่มีหลักฐานมันว่าไผบ่ได้พู้นเด้ต่อหนึ่ง
เบิ่งอือ เขาจะมาว่าแล้วเพราะว่ามันสิซุ่มต่อ
นั่นต่อหนึ่ง ว่ามันสิบ่ไปซั้นติล่ะ
มันมันมาจั่งซี้ล่ะมันสิไปให้ข้อยล่ะลามไปเรื่อยพู้น
เออมัน
พู้นลองไปหาของเจ้าพู้น
มันจูดไอ้คันแม่นลามแล้วมันจั่งซี้เข้าใจบ่คันแม่นลามนำหญ้ามาซื่อมันบ่สามารถสิไหม้ต่อได้ปานนี้ดอกไฟมันบ่ไหม้ได้จั่งซี้มันต้องสุมตั่วสุมก่อน
ซุมต่อ
แม่นสุมต่อก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยพังไปเบิด
เนี่ยเฮียข้อยมันก็เลี้ยวมามันก็เห็นเนาะบึ้มๆอยู่ให้เจ้าแล้วแต่ห้าโมงแล้ว
อืม โอ้
ห้าโมงเกือบหกโมงเห็นบ่ข้อยเลี้ยวมา
หั้น เออๆๆ
ข้อยเห็นแต่ไฟมันลุกอยู่หั้นข้อยว่ามันมีผู้มอด
มันแสดงว่ามันไหม้เข้าไปใจกลางนี่แล้ว
ข้อยก็เลยบ่ย่างมา ข้อยก็ใจใจจะซื่อคิดว่ามันบ่น่าสิอันนี้นะ
ไฟคันสิจูดแต่ทางอื่นเพื่อสิให้มันลามมานำขอกจั่งซี้มันบ่แม่นเดะมันบ่แม่นวิสัยสิไปเฮ็ดจั่งซี้ได้ดอกมันต้องไปจั่งซี้ <coughs> แล้วมันมันไปติดไอ้ใบยางอยู่ไร่โตเนาะ
อืม
เอาขอบคุณทุกไลก์ทุกซับทุกการติดตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมมากับน้องกับหนุ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าต้นเพลิงมาจากไสเฮาก็ได้แต่สันนิษฐานเฮาบ่สามารถสิชี้ชัดได้ว่าของผู้ใดเนาะว่าไผจุดไผใด
อยากสันนิษฐานซื่อ
แต่ว่ามันก็แม่นผู้ใดมาเบิ่งครับแม่นผู้ใดมาเบิ่งก็อาจสิมีความเห็นตรงกันนี่ล่ะพี่น้องผมเอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมสาเหตุจากที่บ่าวมีถ่ายทอดสดเมื่อคืนแล้วก็ตัวทอมาเช้านี้ล่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดถ้าบ่ไปจั่งซี้มันสิไปจั่งใดมันก็ได้ข้างรั้วพอดีมันไปเข้าป่ายางอืมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้